เอายืนยืนอีกทีครับยืนอีกไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งไม่ต้องส่ง ไม่เป็นไร ของพระองค์ครับรวมทั้งจำแค่โลกให้เราผลไม้กับท่านครับเพื่อท่านนะครับ
ข้าพเจ้าว่าที่พันตรีสันทัศยายุทธขออนุญาตกราบเรียนความเป็นมาของทุนการศึกษาสำหรับเด็ก
ข้าพระพุทธเจ้าสำนึกในพระกรุณาธิคุณและสัญญา
สยามบรมราชกุมารีนะครับ ก็จะเสด็จมาที่จังหวัดสงขลาร้อนอะไรอย่างนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ช่วยตนเองได้การพัฒนาบุตรหลานของท่าน ควรพัฒนาอย่างภาพร่างกายแข็งแรงสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุขในเร็วนี้นะครับขอบคุณ สิบหกเด็กชายสรวิทย์เชื้อสาย เด็กชายพัชระแสนรัก เอารับเลยครับแม่รับแทนก็ได้นะอ่าโอเค หกนายยศธัญพลจีนเบญจพงศ์เด็กหญิงรจนาเบอร์หยี สามสิบหกเด็กชายสรพรพิโย สุริยาคุณเซ็ง สี่สิบเอ็ดเด็กชายอารวีคนดีรัก สี่สิบสองเด็กชายพงษ์ตะวันผลเสน ชัยสอนพักดี สี่สิบเก้า เด็กชายปิยะ โอเค แก้วอนุรักษ์ เด็กหญิงนันทพัฒน์แท้กวง ไปเลยครับไปได้เลย หนึ่งร้อยหนึ่งเด็กชาย หกสิบสี่เด็กชายภูริพัฒน์นกแก้ว แปดสิบเจ็ดเด็กชายณัฐวุฒิแก้วมณีโชติ แปดสิบแปดเด็กหญิงวราพรหานเกียรติ หนึ่งร้อยสิบสองเด็กชายที่สอนเศรษขาว หนึ่งร้อยสิบเด็กหญิงสุรยาโสโซ ให้มีศักยภาพและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขสิริวัฒนาพันนวดีครับ หนึ่งร้อยสิบห้าเด็กชายสตายุทธเพ็ญสาร